สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง วันนี้เฮาพามาชมลำไยพวงทองพี่น้อง ข้อดีของลำไยพวงทองนี่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ เนื้อหนาเม็ดเล็กพี่น้อง นี่ครับ เนื้อหนา เนื้อหนา เนื้อสวยงามพี่น้อง หวานกรอบ เม็ดเล็กพี่น้อง ช่อใหญ่พี่น้อง ช่อใหญ่ การให้ปุ๋ยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ให้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบพี่น้อง ถ้าบังคับนอกฤดูก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ออกดอกดี พอช่อหนึ่งก็ช่อใหญ่พี่น้อง ต้นนี้ประมาณ 2 ปีกว่า ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง นี่ครับ ลำไยพวงทองพี่น้อง เนื้อหนาพี่น้อง เนื้อหนา เม็ดเล็ก หน่วยใหญ่พี่น้อง อร่อยพี่น้อง มีข้อดี เราต้องมีข้อเสียพี่น้อง ข้อเสียของลำไยพวงทองคือ ง่ายๆ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ขั้วนี่เขา ขั้วเขาสิบ่เหนียวพี่น้อง ขั้วเขาสิบ่เหนียว เขาสิหลุดร่วงง่ายพี่น้อง นี่ครับ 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 หลุดร่วงง่ายพี่น้อง นี่ครับ ขั้วสิบ่เหนียว แตกต่างกับอีดอพี่น้อง อันนี้อีดอ อีดอนี่ ก็ถือว่าการบำรุงรักษาให้ปุ๋ยขี้ไก่ ให้ฮอร์โมน ให้สารอาหารที่ดีก็มีคุณภาพกัน แต่ว่าอีดอมีข้อดีคือเป็นพี่น้องนี่ เขาก็ถือว่าช่อใหญ่ นี่ครับ ข้อดีคือเขา นี่ครับ ขั้วนี่ครับ ขั้วเขาสิเหนียว ยามเฮามัดไปจุกขายก็สิบ่ร่วงพี่น้อง ได้แตกต่างกับพวงทองหน่อยหนึ่งพี่น้อง พวงทองแต่ถ้าเฮาขายเป็นช่อแบบนี้ ถ้าขายเป็นช่อแบบนี้ก็ถือว่าบ่ร่วงพี่น้อง นี่ครับ ช่อใหญ่ๆ แบบนี้ก็ ช่อนี้ประมาณ 2 โลกว่า ก็สิประมาณนี้พี่น้อง กิ่งพันธุ์ก็เริ่มมีแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็เกษตรหมูก็สิบ่ตอนหลาย ตอนประมาณไม่เกิน 30 กิ่งพี่น้อง นี่ครับ ลำไยพวงทองครับ ข้อดีและข้อเสียครับผม สวยงามครับ เกษตรหมูพอเพียง